ส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แค่แต้มเดียวนะครับยังหนีลิเวอร์พูลไม่พ้นนะครับแมนยูเสมอกับเวสต์แฮม1-1 ผีได้
รอชัดๆ
<laughs> มาทิอุสคุนย่าหายเจ็บกลับมาลงตัวจริงนะครับร่วมกับแบรนด์เอมเบอร์โมและโจชัวเซิร์กซี่แมนยูขึ้นนำก่อนนะครับจากดิโก้ดาโลยิงเข้าไปนาที 58 แต่เวสต์แฮมมาตีเสมอจากลูกเตะมุมซึ่งแมนยูสกัดไม่ขาดนะครับนุแซมาสราวีเนี่ยสกัดออกมาตั้งให้ซองกูตูมากาซายืนหวดโล่งๆไม่เหลือนะครับเสมอ 1-1 นาทีที่ 83 ท้ายเกมแมนยูโหมหนักแต่ยิงเพิ่มไม่ได้นะครับแมนยูเสมอเวสต์แฮม1-1 ผีขึ้นที่ 8 นะครับมี 22 แต้มเท่าลิเวอร์พูลคะแนนเท่ากันนะครับแต่ว่าลูกได้เสียแมนยูดีกว่าแค่ 1 ประตู 2 ทีมนี้ยังหนีกันไม่พ้นนะครับพูดถึงลิเวอร์พูลแล้ววันเสาร์พรุ่งนี้ไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ด เป็นเกมยากท้าทายสุดๆนะครับ
ลีดเพิ่งพลิกล็อกถล่มเชลซีมา 3-1
แล้วก่อนหน้านั้นแพ้แมนซิตี้แค่ 5-4 นะ
คือให้มันจบจบไปเถอะ แพ้ไปเลย
ใคร สล็อตใช่ไหม
ผมคิดว่าผมจะเชียร์ให้แพ้
แต่ทุกทีอ่ะคือไอ้นัดที่คิดว่าจะแพ้ก็ไม่แพ้ไง
เดี๋ยวมันจะวนลูป
เดี๋ยววันเสาร์รอดูแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยว top form ขึ้นมาเลยเนี่ย
<laughs> โอเค
อ่ะขอบคุณครับคุณเอกราช
ขอบคุณครับ
ค่ะ